เริ่ม
กี่โมงแล้วผู้ใหญ่คุณ
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็
กี่โมง 8 โมง
EP ต่อไปนะคะเพื่อนๆนะคะ
อ๋อ8 โมงยังไม่ถึงเวลา
ตอนนี้ก็ EP ต่อไปนะคะแห่งชุมชนราเวียงแห่งบ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ
แต่8โมงปุ๊บนางรำเรารำเลย เดี๋ยวจะได้
เดี๋ยวก็จะมีพิธีต่อไปนะคะ
ไม่เป็นไรเก็บได้
ตอนนี้นะคะก็ได้มีชาวบ้านนะคะ ได้มาร่วมสามัคคีกันนะคะ
คณะกรรมการเราดูว่า
ในการไหว้เจ้าพ่อห้าพระองค์นะคะ
ชาวบ้านเราต้องการอะไรก็
เจ้าพ่อห้าพระองค์คือเจ้าพ่อบ้านหนองขามห้าพระองค์นะคะ
ผู้ใหญ่คุณวนไปวนมาเหมือนจะอยากพูดไปเดี๋ยวผมให้สักหน่อยนึงนะ
มี 1 เจ้าพ่อปู่ทวด2เจ้าพ่อราวผาแดง
เดี๋ยวจะ ว่าไม่ให้พูด
3เจ้าพ่อแตงอ่อน 4เจ้าพ่อโพใต้น้ำนะคะ5เจ้าพ่อสูงตันนะคะ
ผู้ใหญ่คุณ วนไปวนมาจริงๆแล้วไฟจะไหม้ในร่วมกันนะเพราะว่าผมเป็นโควิดนะเนี่ย
แห่งชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
พูดเหมือนห่วงนะแต่ว่าไปพูดต่อผมเป็นโควิดเลยนะ
ตอนนี้ก็ได้มีเพื่อนๆนะคะ
ผมเพิ่งเป็นหายเมื่อวาน
ได้มีนะคะบรรดากลุ่มชาวบ้านนะคะ ของอำเภอหนองขามแห่งนี้นะคะ ได้มาร่วมพิธีกัน
ใครจะคอย
ในการไหว้นะคะ เจ้าพ่อนะคะที่มีมาช้านานนะคะ ของบรรพบุรุษนะคะเพื่อนๆนะคะ
ต้อง
บรรพบุรุษของชุมชนราเวียนะคะ
การอะไรก็ยกมือได้ยกมือเรียกได้นะครับ
ที่อพยพมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ
ใครอยากเป็นนางรำนะครับ
ตั้งแต่ชุมชนราเวียงหรือ
ผ้ากับเสื้อที่บ้านผมมี
ชุมชนนะคะเดี๋ยวก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ
แจกฟรีนะครับแจกฟรี ไปแล้วต้องไปกลับนะครับกลับแล้วก็เป็นนางรำ
ตอนนี้นะคะ ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มาชมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชื่นชมบรรยากาศก่อนนะคะ เพื่อนๆนะคะ
ได้
เดี๋ยวมาใกล้ชิดเลยนะคะเดี๋ยวมาใกล้ชิดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ
เดี๋ยวในช่วงนี้ขอเชิญ
ดูนะคะ
ท่านรองนายกนำมาพบปะกับพี่น้อง เราชาวบ้านหนองขามสัก
อันนี้จะพาเพื่อนๆมาใกล้ชิดเลยนะคะ ดูนะคะ
2 นาทีนะครับอย่าเยอะนะครับถ้าเยอะเดี๋ยวผม
นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ
เอาว่าผู้ใหญ่เราดีมาถ่ายรูปนะครับ ครับท่านรองสวัสดีครับ
นะคะ นะคะ
ขอเชิญขึ้นหน่อยครับ
นะคะ มาจากนะคะ ตอนนี้อพยพมาจากนะคะ ประเทศนะคะ หรือประเทศเราเพื่อนบ้านของเราสมัยก่อนนะคะมาจากเวียงจันทน์นะคะ
ครับ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวบ้านหนองขามหมู่ที่
จากเวียงจันทน์แล้วก็อพยพกันมาเรื่อยๆนะคะ
2 แห่งนี้อย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวนะครับวันนี้
จนมาถึงนะคะ
ถือว่าเป็นวันที่พวกเราได้นัดหมายกันทุกปีนะครับบรรพบุรุษของเรา
ที่ กรุงธนบุรีนะคะ
ได้ร่วม
มาจากกรุงธนบุรีแล้วก็อพยพมาเรื่อยๆนะคะจนถึงนะคะ
ทำกันมานะครับงานปีศาลเจ้าพ่อ ห้าพระองค์บ้านหนองขามของเรา
รัตนโกสินทร์นะคะ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
จากรัตนโกสินทร์แล้วก็ล่นนะคะล่นมาเรื่อยๆนะคะ
ท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒิสังสุข ได้พูดไปมากมายนะครับเป็นคำพูดแล้วนะครับ
จนมาถึงนะคะมาถึงอำเภอกำแพงแสน
เพราะสิ่งที่เหลือนั้นมันเหลือ
จังหวัดนครปฐมที่หมู่บ้านหนองขามแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
มันแทบจะไม่เหลือในเรื่องการพูดเลยนะครับท่านผู้ใหญ่ณัฐวุฒินั้น
มาชมบรรยากาศนะคะมาชมบรรยากาศนะคะ
มีความรู้มีความสามารถ
อันนี้ก็มีของไหว้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆนะคะ
นะครับดึงดูดพี่น้องประชาชน และก็จัด
ของไหว้นะคะก็มีไก่นะคะ
ขนบธรรมเนียมประเพณีของเราด้วยดีมาตลอด
มีข้าวนะคะนี่นะคะมีไก่มีข้าวนะคะ
นะครับ บรรพชนของเราได้
แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ
ทำกันมา หลายชั่วอายุคน
แล้วก็มีข้าวสวยนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะ
และวันนี้ก็เช่นกัน นะครับ
เพื่อนำมาถวายนะคะ
ของทุกปีเดือน
ในชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
6 นะครับที่ ผู้นำเราได้จัด
ผู้นำนะคะเป็นผู้นำที่ดีเลยนะคะ
งานปีเลี้ยงศาลเจ้าพ่อของเรานะครับประจำปี
ได้มามีการจัดนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว
ในพิธีของ นะคะ เจ้าพ่อแห่งนี้นะคะ
พี่น้อง พี่น้องประชาชนชาวบ้านหนอง
ดูนะคะ นี่นะคะของชุมชนของบ้านหนองขามนะคะ
ได้เคารพและนับถือศาลเจ้าพ่อของเรา
เนี่ยค่ะผู้นำนะคะผู้นำแห่งชุมชนราวเวียงแห่งนี้นะคะ
นะครับ เราจะบนบานศาลกล่าว ในสิ่งที่
ซึ่งเป็นประเพณีและเอกลักษณ์ที่มีมาช้านานนะคะ
ถูกต้องนะครับ
ของชุมชนราวเวียงชั่วลูกชั่วหลานนะคะ
เราจะได้ผลผลิต ทุกคนเลยทีเดียว
ก็ได้มีวิธีการมากราบไหว้นะคะนี่นะคะ
ฉะนั้นทุกคนนั้นละแวกนี้
ของชุมชนราวเวียงแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
ชาวตำบลทุ่งขวางชาวตำบลทุ่งคำหลวง
นี่นะคะ เนี่ยค่ะ
หลากหลายหลายสถานที่
เนี่ยเลยนะคะ
ที่มาร่วม
ของชุมชนราวเวียง
กันตีกัน
แห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะความรักและความสามัคคีกันนะคะ
ร่วมกันทำการตีกันทุกปี แล้ววันนี้ ได้ข่าวว่า
ของชุมชนราวเวียงแห่งนี้นะคะ
เป็น พิเศษ นะครับที่
ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้เป็นหลงเหลืออยู่นะคะของชุมชนราวเวียงแห่งบ้านหนองขาม
องค์กรภายนอกจะมาดูงานในเรื่อง ชาติพันธุ์ลาวเวียง
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ
นะครับ ซึ่งในขณะนี้
เพื่อนๆนะคะอันนี้ก็ได้รับชมกันนะคะชาวบ้านนะคะอันนี้ก็ของชุมชนราวเวียงที่ยัง
ผู้ใหญ่ใจบุญได้จัดเตรียม นะครับ นางรำนะครับ
หลงเหลืออยู่นะคะ
ของชาติพันธุ์ลาวเวียงเอาไว้
นี่นะคะ
และอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมี
ของชาติพันธุ์ ราวเวียงนะคะเพื่อนๆนะคะ
องค์กรภายนอกนะครับ
นี่นะคะ
องค์กรภายนอกจะมาดูงานถ่ายทำนะครับถ่ายทำวิดีโอ
นี่นะคะ นี่นะคะเกี่ยวกับชุมชนราวเวียงนะคะ
ในชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านหนองขามของเรา
แห่งบ้านหนองขามแห่งนี้นะคะ
นะครับวันนี้ทุกท่าน
นำโดยนะคะผู้ใหญ่นะคะ
ทั่วสารทิศเลยทีเดียวนะครับ
ดูนะคะนี่นะคะคือสารคดีนะคะ
หมู่บ้านของเรามี200 กว่าหลังคาเรือน
ของชุมชนราวเวียงแห่งนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
นะครับ มาร่วม
ชาติพันธุ์ราวเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะเพื่อนๆนะคะ
นะครับ มาร่วมงานประจำปี เลี้ยงปีศาลเจ้าพ่อของเรา
ชาติพันธุ์ชุมชนราวเวียงแห่งบ้านหนองขามคนราวเวียงกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มคนที่ถูกกวาดต้อนมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี
ด้วย ดีมาตลอด รู้สึกว่าไก่ หมูนั้น 100กว่าตัว นะครับ ที่มองเห็นเนี่ยไม่ต่ำกว่า
และรัตนโกสินทร์ตอนต้นซึ่งศึกเจ้าอนุวงศ์
200 ตัว นะครับ
เข้ามาตั้งถิ่นฐานครั้งแรกในเขตอำเภอโพธารามบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
และอีกสักครู่ยังมาอีกเยอะนะฮะยัง หลั่งไหลเข้ามาอีก มากมาย
และได้เดินทางอพยพบุกเบิกที่ทำมาหากินเข้ามาในเขตจังหวัดนครปฐม
นะฮะ เพราะว่าเรามีความเชื่อกัน นะครับ ในสิ่งที่พวกเราทำ
ในปัจจุบันเช่นที่เขตอำเภอกำแพงแสนอยู่ที่บ้านหนองขามบ้านหนองปลาไหลบ้านสะพังบ้านดอนสะอาด
จะเห็นได้ว่าทุกปีนั้น ถ้าเกิด ฝนแรงขึ้นมา นะครับฝนแรงขึ้นมา
บ้านแหลงขามบ้านหนองโพบ้านบัวแดงบ้านทุ่งประดู่และอยู่เป็นชุมชนรวมกัน
เราเลี้ยงปี นะครับเลี้ยงปีศาลเจ้าพ่อ ทำบุญกลางบ้านทำบุญกลางทุ่ง
ของหมู่บ้านของคนราวเวียงมาจนถึงปัจจุบัน
อีกไม่เกินเที่ยงวันนะครับฝนก็จะตกลงมาทำให้
โดยยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิมของตนเองไว้
พืชพันธุ์ธัญญาหารของเราที่เราได้ปลูก
อย่างเหนียวแน่น ดังเช่นงานบุญประเพณีที่ยังสืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้
ได้ ดำเนินการเอาไว้ในเรื่องการเกษตรนั้น มีความเจริญเริ่ม
เช่นบุญเดือนสามหรือบุญข้าวหลาม
งอกงาม นะครับ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับปีนี้
ประเพณีแห่ธงสงกรานต์ประเพณีเลี้ยงปีประเพณีทำบุญกลางบ้านประเพณีทำบุญกลางทุ่ง
รู้สึกว่า ฝนจะตกมาก่อน นะครับก็เป็น
เป็นเดือนสิบหรือศาสตร์ลาว
นิมิตหมายอย่างดี ครับที่พวกเราได้
ด้วยการรวมกลุ่มเป็นชุมชนราวเวียง
ชื่นชอบชื่นชม
ตลอดจนพยายามที่จะเก็บรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้
กับดินฟ้าอากาศปีนี้ ปีนี้นะชลประทานปล่อยน้ำไม่อั้นนะฮะ
ที่แสดงถึงความเป็นมาและชาติพันธุ์ของตนเอง
ไม่อั้นเลยทีเดียวนะครับถ้าจะทำอะไรเพาะปลูกอะไรอะไรก็จะปล่อยน้ำ
ไว้ให้ลูกหลานได้ตระหนักและเกิดความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ
เต็มที่ตลอดทั้งปี
และมีความอัตลักษณ์ในชาติพันธุ์และท้องถิ่นของตนเอง
นะครับสิ่งที่ ที่
บ้านหนองขามหมู่ 2ตำบลทุ่งขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เริ่มมีผู้คนมาจับจองพื้นที่ในอดีต
ติดขัดอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องน้ำปลายคลองนั้น ได้บูรณาการนะครับต้นสร้างปลายคลองอยู่
บรรพบุรุษของคนหนองขามก็เป็นคนราวเวียง
อาจจะติดขัดไปบ้าง นะครับ อีกไม่เกินสิ้นเดือนนี้ก็
มาจากบ้านหนองกกบ้านหนองสะพังบ้านหนองตะแคงเขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมาจับจองพื้นที่ทำมาหากินพื้นที่ปัจจุบันเป็นที่ดอนผสมที่รุ่มประชาชนในปัจจุบันมีอาชีพทำนาทำไร่กระชายอย่างไรก็ตามในท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคมและวิธีการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไป
จะไหลตามปกติแล้ว นะฮะ เอาดูตรงนี้
ทำให้คนรุ่นใหม่อาจห่างเหินจากวัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเอง รวมถึงการเรียนรู้มุ่งมั่นที่จะสอบเข้าเรียนในระดับสูงขึ้นทำให้เยาวชนมีความสนใจในท้องถิ่นของตนเองน้อยลง จนกระทั่งไม่เห็นความสำคัญในอัตลักษณ์ของตนเอง ส่งผลให้มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนน้อย ดังนั้นหากเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานค้นหาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชน เอกลักษณ์หรือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคนลาวเวียง ที่อาจหายไป หรืออัตลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นลาวเวียงที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน จากนั้นก่อให้เกิดความเข้าใจ ความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนแล้ว ยังเป็นความเชื่อมความรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจากคนสองสาย จากคนสองวัยเข้ามาด้วยกันอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือรูปบ้านนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ถามว่ามีจริงไหมมีนะคะ มีนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ
ใจเย็นๆนะฮะ ตอนนี้
นี่นะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับงานบุญประเพณีราวเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะเพื่อนๆนะคะ
เป็นผู้ใหญ่ของชุมชนแล้วมาถึงขั้น ตอนนี้ก็มาถึงแดงแล้วนะครับผู้ใดที่อยู่ทางบ้านนะที่ยังไม่ได้มาก็ขอเชิญมาได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาก็ใกล้ที่ ลานเป็นเจ้าบ่าวจะมาถึงยังศาลเจ้าพ่อของเราแล้วนะครับดังนั้นก็ มาพร้อมกัน ผมก็รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าชาวหมู่บ้านน้องขามของเรานั้น พอถึงงานปี รู้สึกว่า พร้อมเพรียงสม่ำเสมอทุกปีเลยครับฉะนั้นก็
นี่นะคะ คือความสามัคคีกันนะคะ ในหมู่คณะนะคะ
ขอให้พี่น้องของเราก็ทำอย่างนี้ไปโดยตลอด
ของชุมชนเราเวียงแห่งนี้นะคะ ได้ร่วมอกร่วมใจกันสามัคคีนะคะเพื่อนๆนะคะ
นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมมาอยู่บ้านน้องขามนี้ก็
นี่นะคะ
ทำมาตลอดแล้วก็ 2 ปีแล้วนะครับ
รักของชุมชนเราเวียงแห่งนี้นะคะ
เป็นขึ้นปีที่6 นะ
อันนี้ก็คือกิจกรรมนะคะ กิจกรรมของ
เจ้าพ่อของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ
ชุมชนเราเวียงแห่งบ้านหนองขามนะคะเพื่อนๆนะคะ
ถ้าใครไม่เชื่อผมก็ลองดูก็ได้ครับ
อันนี้นะคะนี่นะคะดูนะคะ
เจ้าพ่อของเราเอาเองเลยนะ
นี่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูชุติมาพรชาแนลเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย